สังวรชาดก ชาดกว่าด้วย พระราชาผู้มีธรรม ณ เชตวันมหาวิหาร มีกุลบุตรชาวพระนครสาวัตถี ได้ฟังธรรม เกิดศรัทธาเลื่อมใส จึงตัดสินใจออกบวช ด้วยหวังจะตั้งใจดำเนินตามรอยพระศาสดา ครั้นเมื่อบรรพชาแล้ว ได้บำเพ็ญอาจาริยวัตรและอุปัชฌายวัตร ท่องพระปาติโมกข์ทั้งสองจนคล่อง เมื่อครบห้าพรรษาแล้ว จึงลาพระอาจารย์และอุปัชฌาย์เข้าไปอยู่ในป่า เพื่อหวังความสงบ ครั้นเมื่อภิกษุไปถึงชายแดนตำบลหนึ่ง ผู้คนเกิดความเลื่อมใส จึงพากันสร้างบรรณศาลาให้ในป่า ครั้นเมื่อเข้าพรรษาแล้ว ก็ปฏิบัติแต่ก็ไม่เกิดผลแต่อย่างใด ภิกษุจึงตัดสินใจเดินทางออกป่ามุ่งหน้าไปเชตวันมหาวิหาร ครั้นเมื่อถึงแล้วก็ถูกอาจารย์และอุปัชฌาย์ทั้งภิกษุที่เคยรู้จักมักคุ้น รุมถามถึงเหตุที่กลับมา เหล่าภิกษุทั้งหลายพากันติเตียน แล้วนำภิกษุนั้นไปสู่สำนักพระศาสดา แล้วตรัสทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุนี้ทอดทิ้งความเพียรมาแล้วพระเจ้าค่ะ พระองค์ได้โปรดชี้ทางให้เขาเถิด พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เหตุใดจึงทอดทิ้งความเพียรเสียล่ะ ที่จริงผลอันเลิศในพระศาสนานี้ มีนามว่าอรหัตผล ย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้เกียจคร้าน ผู้มีความเพียรอันปรารภแล้ว จึงจะชื่นชมได้ ก็แลในปางก่อน เธอก็เป็นคนมีความเพียร ทนต่อโอวาทด้วยเหตุนั้น แม้เป็นน้องสุดท้อง คนที่หนึ่งร้อยของพระเจ้าพาราณสี ก็ตั้งอยู่ในโอวาทของบัณฑิตทั้งหลาย ก็ถึงเศวตฉัตรได้ เหล่าภิกษุจึงทูลอ้อนวอนให้ทรงนำมาตรัสเล่าดังนี้ ในอดีตกาลณเมืองพาราณสี พระราชาปกครองเมือง ทรงมีพระโอรสหนึ่งร้อยพระองค์ พระโอรสองค์ที่หนึ่งร้อยซึ่งเป็นองค์สุดท้อง ชื่อสังวรกุมาร พระองค์ทรงยึดเหนี่ยวผูกน้ำใจฝูงชน ชาวเมืองพาราณสี รักใคร่เอ็นดู ต่อมาพระเจ้าพาราณสีทรงประชวรหนัก พวกอมาตย์ต่างวิตกกังวลเรื่องรัชทายาท จึงได้พากันกราบทูลถามพระราชา ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เมื่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทสวรรคตไป พวกข้าพระพุทธเจ้าจักถวายเศวตฉัตรให้แก่ใครพระเจ้าค่ะ พระโอรสของพระองค์ทั้งหนึ่งร้อยพระองค์ พระองค์ไหนที่มหาราชเจ้าจะทรงแต่งตั้งให้ปกครองเมืองสืบไป พระราชาตรัสว่า อันโอรสของเราทั้งหนึ่งร้อยพระองค์นั้น ทุกคนก็ล้วนเป็นลูกของเราทั้งหมด ทุกคนก็ล้วนเป็นเจ้าของเศวตฉัตรทั้งนั้น แต่ในหนึ่งร้อยคนนั้น มีแค่คนเดียวเท่านั้นที่เป็นที่จับใจพวกท่าน และเป็นที่รักใคร่ของประชาชน พวกท่านจงให้เศวตฉัตรแก่ผู้นั้นเถิด เมื่อมหาราชสวรรคต พวกอมาตย์นั้นจัดการถวายพระเพลิงพระศพของพระองค์ แล้วประชุมกันในวันที่เจ็ด สรรหาผู้ที่จะมาเป็นมหาราชต่อไป แล้วมีความเห็นตรงกันว่า พระเจ้าสังวรมหาราชทรงครองราชสมบัติสืบไป โดยมีอมาตย์บัณฑิตเป็นผู้รับใช้เคียงข้าง นับแต่นั้นพระเจ้าสังวรมหาราช ก็ทรงปกครองบ้านเมืองโดยธรรม ประชาชนไพร่ฟ้าล้วนดีมีสุขกันทั่วหน้า เมื่อพระเจ้าสังวรมหาราชได้พระนครสืบต่อพระราชบิดา เหล่ากุมารทั้ง เก้าสิบเก้า พระองค์นั้นต่างไม่พอใจ เนื่องด้วยตามพระราชประเพณี พระโอรสองค์ใหญ่ควรที่จะได้เป็นผู้ครองนครต่อจากพระราชาเท่านั้น เหล่าพระกุมาร เก้าสิบเก้า พระองค์ ร่วมกันส่งหนังสือถึงพระเจ้าสังวรมหาราช มีใจความว่าให้ยกฉัตรแก่พวกเขา หากไม่อย่างนั้นแล้วทุกพระองค์จะพากันยกทัพมาล้อมพระนครไว้ พระเจ้าสังวระเมื่อได้รับสารนั้นก็เกิดวิตกกังวล เรียกบัณฑิตมาปรึกษาหารือกันแก้ไข แล้วพระองค์ตรัสให้แบ่งพระราชทรัพย์ของพระบิดาออกเป็น เก้าสิบเก้า ส่วน ส่งถวายแด่พระพี่ทั้งหมด เก้าสิบเก้า พระองค์ แล้วส่งสารไปว่าเราไม่ต้องการรบกับเจ้าพี่ ขอเชิญเจ้าพี่ทั้งหลายรับส่วนพระราชทรัพย์ของพระราชบิดาของเจ้าพี่นี่เถิด ครั้นพระราชกุมารทั้ง เก้าสิบเก้า พระองค์ ได้รับสารจากพระเจ้าสังวรมหาราชแล้ว ครั้งนั้นเจ้าพี่องค์ใหญ่พระนามว่า อุโบสถกุมาร เมื่ออ่านพระราชสารแล้วก็ทรงคิด ได้ตรัสเรียกพระเจ้าน้องทั้งหมดหารือ แล้วตรัสว่า น้องเอ๋ยสังวรเจ้าน้องของเรา นี้มิได้ตั้งตน แม้แต่จะตั้งตนเป็นศัตรู กลับส่งพระราชสมบัติของบิดาให้พวกเรา ส่งสารมาด้วยว่าไม่ขอสู้รบกับพวกเรา แล้วพวกท่านจะเห็นอย่างไร ส่วนตัวพี่ไม่อยากทำสงครามกับผู้เป็นน้องของเรา จริงๆแล้วก็ไม่ต้องการทรัพย์สมบัติแต่อย่างใด อันชนบทที่เสด็จพ่อประทานให้ปกครอง ก็สร้างความสุขให้กับพี่และน้องแล้ว หากผู้เป็นพี่น้องกันแล้วเกิดสงคราม จะคงความสุขสงบไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นพวกเราจงเร่งรีบไปหาเจ้าน้องเถิด จะได้บอกกับสังวรว่า เราเองก็ไม่ต้องการราชทรัพย์อันใด ครั้งนั้นพระกุมารทั้งหมดก็ให้เปิดประตูเมือง มิได้ตั้งตนเป็นศัตรู พากันเข้าสู่พระนคร ส่วนทางด้านพระเจ้าสังวรมหาราชนั้น ก็ตรัสสั่งให้พวกอมาตย์คุมสักการะ เพื่อถวายพระกุมารเหล่านั้นเช่นกัน ทันทีที่เหล่ากุมารมาทูลไม่ขอรับทรัพย์ ขบวนราชทรัพย์เหล่านั้นก็เดินทางมาถึงชนบทของเหล่ากุมารแล้ว เหล่าพระกุมารทรงพระดำเนินมาด้วยเหล่าบริวารอันมาก ขึ้นสู่พระราชวังแสดงอาการนอบน้อมแด่พระเจ้าสังวรมหาราช พากันประทับนั่งเหนืออาสนะต่ำ พระเจ้าสังวรมหาราช เมื่อเห็นเจ้าพี่ทั้งหมดมาเยือนอย่างเป็นมิตร ก็ทรงยินดีตอบรับการเสด็จมาอย่างยินดี พระอุโบสถกุมารทอดพระเนตรเห็นสิริสมบัติของพระเจ้าสังวรมหาราช เมื่อประทับนั่งเหนือสีหสนะภายใต้เศวตฉัตรพระยศใหญ่ พระสิริโสภาคอันใหญ่ได้ปรากฏแล้ว ก็ทรงยินดีที่เหล่าอมาตย์ได้เลือกพระโอรสที่มาครองราชย์ถูกพระองค์ แล้วตรัสถามว่า ข้าแต่พระเจ้าสังวรราช ด้วยพระศรีลาวจารวัตรข้อไหน พระองค์จึงสถิตอยู่เหนือพระเชษฐพาดา เหนือพระเชษฐพาดาผู้ทรงร่วมกำเนิดได้ ด้วยพระศรีลาจารวัตรข้อไหน หมู่พระญาติที่ประชุมกันแล้วจึงไม่ย่ำยีพระองค์ได้ พระเจ้าสังวรราชจึงตรัสว่า ข้าแต่พระราชบุตร หม่อมฉันไม่ริษยาสมณะทั้งหลาย ผู้แสวงหาคุณอันใหญ่หลวง หม่อมฉันนอบน้อมท่านเหล่านั้นด้วยความเคารพ ไหว้เท้าของท่านผู้คงที่ สมณะเหล่านั้นยินดีแล้วในคุณธรรมของท่านผู้แสวงหาคุณ ย่อมพร่ำสอนหม่อมฉันผู้ประกอบในคุณธรรม ผู้พอใจฟังไม่มีความริษยา หม่อมฉันได้ฟังคำของสมณะผู้ทรงแสวงหาคุณอันใหญ่หลวงเหล่านั้นแล้ว มิได้ดูหมิ่นสักหน่อยหนึ่งเลย ใจของหม่อมฉันยินดีแล้วในธรรม กองพลช้าง กองพลม้า กองพลรถ และกองพลเดินเท้า หม่อมฉันไม่ตัดเบี้ยเลี้ยง บำเหน็จบำนาญ ของจตุรงคะเสนาเหล่านั้นให้ลดน้อยลง อำมาตย์ผู้ใหญ่และราชการผู้มีปรีชาของหม่อมฉัน มีอยู่ช่วยกันบำรุงพระนครพาราณสี ให้มีเนื้อมาก มีน้ำดี อันหนึ่งพวกพ่อค้าผู้มั่งคั่งมาแล้วจากรัฐต่างๆ หม่อมฉันช่วยจัดอารักขาให้พ่อค้าเหล่านั้น ขอได้โปรดทราบอย่างนี้เถิด เจ้าพี่อุโบสถะ ข้าแต่พระเจ้าสังวรราช ด้วยพระองค์ทรงครอบครองราชสมบัติแห่งหมู่พระญาติโดยธรรม พระองค์เป็นผู้มีปรีชาด้วยเป็นบัณฑิต ด้วยทั้งทรงเกื้อกูลพระประยุรญาติด้วย ศัตรูทั้งหลายย่อมไม่เบียดเบียนพระองค์ผู้แวดล้อมไปด้วยพระประยุรญาติ มองมูลด้วยรัตนะต่างๆ เหมือนจอมอสูรไม่เบียดเบียนพระอินทร์ พระเจ้าสังวรมหาราช ทรงประทานยศใหญ่แด่พระเจ้าพี่ทุกพระองค์ หลังจากนั้นเหล่าพระกุมารทุกพระองค์ ก็ไม่ทรงคิดอคติต่อพระเจ้าสังวรมหาราชอีกเลย ทุกพระองค์ล้วนยอมรับจักเทิดทูนพระองค์ทรงครองราชย์โดยธรรม พระเจ้าพี่เหล่านั้นประทับอยู่ในสำนักของพระองค์ ตลอดกึ่งเดือนก็ทูลลากลับชนบท พระเจ้าสังวรมหาราชทรงดำรงอยู่ในโอวาทของอำมาตย์บัณฑิต ในที่สุดแห่งพระชนมายุ ได้ไปเพิ่มเทพนครให้เต็ม เมื่อจบพระธรรมเทศนานี้แล้ว ภิกษุนั้นดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล แล้วพระพุทธองค์ทรงประชุมชาดกว่า สังวรกุมารผู้เป็นพระราชาในครั้งนั้น ได้มาเป็นภิกษุในครั้งนี้ อุโบสถกุมารได้มาเป็นสารีบุตร เจ้าพี่ที่เหลือได้เป็นเถรานุเถระ บริษัทได้มาเป็นพุทธบริษัท ส่วนอมาตย์บัณฑิตผู้ถวายโอวาท เสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ